เรื่องราวของศึกสงครามทั้งฝ่ายเหนือและฝ่ายใต้เพื่อต้องการปกครองแผ่นดินทั่วอาณาจักร สวัสดีครับผม Mr.K สตูดิโอนะครับวันนี้ผมขอเสนอกับหนังเรื่องโจโฉแตกทัพเรือหนังในปี สองพันแปด มาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับ ราชวงศ์ฮั่นฤดูร้อนปีเจียนอันศกที่สิบสามจักรพรรดิหนุ่มที่ได้ขึ้นมาปกครองประเทศที่อยู่ในตอนเหนือของแผ่นดินเขาเป็นแค่เด็กหนุ่มในเชื้อพระวงศ์ที่ชายคนหนึ่งพยายามแต่งตั้งเขาขึ้นมาและชายคนนั้นเขามีชื่อว่าโจโฉขุนนางผู้ยิ่งใหญ่ทางตอนเหนือคุมทัพและเหล่าขุนนางมากมายแม้แต่จักรพรรดิหนุ่มก็ยังรู้สึกกลัวขุนนางคนนี้ วันนี้โจโฉได้เข้ามาทวงถามถึงราชโองการที่เขาเคยยื่นให้จักรพรรดิเป็นคนพิจารณานั่นคือขออนุญาตให้โจโฉได้ยกทัพทั้งหมดลงไปทางตอนใต้เพื่อปราบกบฏอย่างเล่าปี่ที่ต้องการโค่นล้มองค์จักรพรรดิแต่จักรพรรดิหนุ่มกลับรู้สึกว่ามันเร็วจนเกินไปที่จะทำสงครามพวกเขาก็เพิ่งเสร็จสงครามจากทางเหนือควรให้ทหารได้พักผ่อนกันบ้างแต่โจโฉเขากลับไม่สนใจเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญควรเร่งมือให้เร็วมันอาจจะสายเกินไปก็ได้ทำให้องค์จักรพรรดิรู้สึกกลัวโจโฉคนนี้ไม่อยากจะขัดใจโจโฉจึงอนุญาตให้โจโฉบัญชาการกองทัพใหญ่ทางเหนือมุ่งหน้าไปปราบกบฏทางตอนใต้ แต่ขุนนางคนหนึ่งกลับไม่เห็นด้วยที่จะทำสงครามกับศัตรูคนนี้เล่าปี่เป็นถึงลุงขององค์จักรพรรดิหนุ่มอีกทั้งซุนกวนที่ปกครองทางตอนใต้คืออ๋องรุ่นที่สามของก๊กจึงไม่น่าจะคิดกบฏได้มีแต่เพียงโจโฉที่กุมอำนาจรัฐและยังคิดระดมกองทัพทั้งหมดโจโฉไม่มีเหตุผลสมควรที่จะก่อสงครามเลยและคนที่จะเป็นกบฏมากกว่าเล่าปี่นั่นก็คือโจโฉต่างหากโจโฉไม่สนใจคำพูดของขุนนางคนนี้เขาจึงสั่งให้ประหารขุนนางเห็นต่างคนนี้ทันที ในปีสุดท้ายของราชวงศ์ฮั่นขันทีขุนนางต่างแย่งชิงอำนาจกันแผ่นดินวุ่นวายโกลาหลโจโฉผู้ทะเยอทะยานได้ฉวยโอกาสนั้นขู่เข็นฮ่องเต้และควบคุมเหล่าผู้นำก๊กรู้ถึงปีเจียนอันศกสิบสามโจโฉได้นำทัพลงใต้เพื่อกำจัดเล่าปี่ซึ่งเป็นพยาธิของราชวงศ์ฮั่นและซุนกวนผู้ที่ปกครองแดนใต้โจโฉจัดทัพบุกทำลายศัตรูทุกคนและปราบกบฏอย่างเล่าปี่และนี่คือจูลงขุนพลของเล่าปี่เขาพยายามต่อสู้กับทหารของโจโฉเพื่อปกป้องบ้านเมืองที่กำลังถูกทหารโจโฉลุกลานอย่างหนักไม่ต่างจากเตียวหุยขุนพลอีกคนของเล่าปี่ที่ต้องเปิดศึกกับทหารของโจโฉที่กำลังนำทัพมาและทหารราบไล่ตามชาวฮั่นที่กำลังหนีตายจากขุนนางชั่วอย่างโจโฉ ทหารของเล่าปี่พยายามปกป้องประชาชนทุกคนอย่างหนักแน่นและเล่าปี่ก็ยังเน้นย้ำอย่าทิ้งใครไว้เบื้องหลังโดยเด็ดขาดทัพม้าของโจโฉตั้งกระบวนแนวรบพร้อมจัดการคนของเล่าปี่กุนซือนักวางแผนของเล่าปี่อย่างขงเบ้งต้องคอยสังเกตการและวางแผนต้อนรับทหารโจโฉที่ตอนนี้ใกล้เข้ามาหาพวกเขาเต็มทีแล้วจนมีนายทหารคนหนึ่งมาบอกกับเล่าปี่ว่าภรรยาและลูกของเล่าปี่ติดอยู่ในหมู่บ้านข้าศึกกำลังบุกโจมตีเล่าปี่ไม่อาจจะคิดถึงผลประโยชน์ของตัวเองได้ต้องช่วยประชาชนไว้ให้ได้จูลงที่เห็นเล่าปี่ทุกข์ทรมานใจที่ไม่อาจช่วยคนในครอบครัวของตัวเองได้เขาจึงรีบควบม้าไปช่วยภรรยาของเล่าปี่เอง ส่วนทัพหน้าของเตี่ยวหุยที่กำลังตั้งรับปกป้องชาวบ้านให้เดินทางไปกันอย่างปลอดภัย ขงเบ้งจึงเข้ามาบอกว่าทัพที่โจโฉนำมานั้นยิ่งใหญ่กว่าที่คาดคิดเอาไว้มากทัพมาของพวกมันก็จะมาถึงที่นี่ไม่กี่อึดใจทัพมาของโจโฉคงจัดเป็นกระบวนรูปริมโจมตีพวกเขาแน่ขงเบ้งจึงแนะนำให้ใช้วิธีสะท้อนแสงอาทิตย์ใส่ตาพวกมันพวกชาวเมืองต้องใช้เวลาพอสมควรอย่างน้อยต้องหนึ่งชั่วโมงถึงจะหลบหนีได้ทันเตี่ยวหุยเขากลับมีคนไม่พอที่ต้านพวกมันได้นานขนาดนั้นอย่างน้อยก็ต้องมีอีกสักหนึ่งพันคนขงเบ้งจึงขอจัดการเรื่องนี้ให้เอง ขงเบ้งจึงรีบไปหาเล่าปี่พวกชาวบ้านคงใช้เวลาอย่างน้อยอีกสี่ชั่วโมงควรแบ่งทหารพันนายจากที่นี่ไปช่วยเตี่ยวหุยโดยด่วนแบบนั้นโจโฉจะไม่มีทางไล่ตามพวกเขาได้ทันแล้วชาวเมืองก็คงช่วยตัวเองได้โจโฉตั้งใจจะให้พวกเขายอมจำนนไม่ฆ่าพวกชาวเมืองแน่แต่เล่าปี่ก็ไม่เห็นด้วยทิ้งชาวเมืองไปแบบนั้นก็เหมือนปล่อยให้ทุกคนต้องมาตายพวกเขายังมีคนแก่ผู้หญิงเด็กทุกคนต้องการให้พวกเขาช่วยเล่าปี่จึงปฏิเสธคำขอของขงเบ้งไปขงเบ้งไม่มีทางเลือกคนเดียวที่ช่วยพวกเขาได้นั่นก็คือกวนอูหัวหน้าขุนพลผู้ยิ่งใหญ่ ตอนนี้เตี่ยวหุยได้เผชิญหน้ากับทัพม้าของโจโฉพวกมันควบม้าบุกเข้ามาอย่างหนักจนเตี่ยวหุยต้องใช้วิธีของขงเบ้งใช้โล่สะท้อนแสงอาทิตย์เพื่อทำให้ม้าพวกมันมองไม่เห็นและตกใจจนทหารม้าได้แตกขบวนรบแต่นี่ก็ไม่ได้ทำให้พวกมันลดน้อยลงไปเลยเตี่ยวหุยจึงสั่งให้ทุกคนบุกโจมตีตัดฉากมายังจูลงเขาได้ช่วยลูกชายของเล่าปี่ได้สำเร็จแต่ก็ไม่อาจช่วยภรรยาของเล่าปี่ไปได้จูลงจึงต้องรีบฝ่าทหารโจโฉออกมาจากเมืองให้ได้ด้วยฝีมือการต่อสู้เหนือกว่าพวกทหารพวกนี้เขาจัดการพวกมันไปได้และรีบตรงกลับไปหาเล่าปี่ทันที เตี่ยวหุยก็สู้สุดกำลังและขงเบ้งก็พากองหนุนมานั่นก็คือกวนอูนั่นเองฝีมือของเขาเทียบเท่าทหารพันนายจูลงก็ได้เข้ามาสมทบอีกแรงโจโฉที่ได้เห็นฝีมือของจูลงเขาก็เพิ่งเคยเห็นจูลงเป็นครั้งแรกฝีมือของจูลงทำให้เขาต้องประหลาดใจทำไมเขาไม่มีขุนพลฝีมือดีแบบนี้สักคนบ้าง ถึงพวกเขาจะเก่งสักแค่ไหนก็ไม่อาจจะสู้กำลังคนที่มากกว่าพวกเขาได้ทำให้ทุกคนต้องถอยทัพทหารล้มตายบาดเจ็บไม่น้อยจนพวกเขาหนีรอดพวกโจโฉมาได้ตอนนี้พวกเขาแทบไม่เหลือทหารในการต่อสู้แล้วขงเบ้งเขาจึงขออาสาเพื่อไปหาคนที่จะมาช่วยพวกเขาได้เขาจะไปที่ง่อกกในเขตตอนใต้ยังมีคนที่ปกครองที่นั่นอย่างซุนกวงปกครองอยู่เขามีกำลังมากพอที่ต่อกรกับโจโฉได้ส่วนกวนแม้อายุยังน้อยแต่ใจของเขามีความทะเยอทะยานอย่างมากตระกูลซุนปกครองดินแดนทางตอนใต้หลายชั่วคนแล้วมีทั้งกำลังทรัพย์และกำลังคนเพียบพร้อมงอกกเองก็ต้องการพวกเขาดังเช่นพวกเขาก็ต้องการงอกกเช่นกันหากการร่วมมือกันบรรลุผลพวกเขาชนะโจโฉได้แน่โจโฉต้องถอยกำลังกลับไปที่เหนือจากนั้นพวกเล่าปี่ก็ไปทางทิศตะวันตกไปสร้างกองทัพใหม่ขึ้นมาเมื่อใดเล่าปี่คุมตะวันตกได้โจโฉก็จะครอบครองทางตอนเหนือส่วนซุนกวนก็จะคุมทางซีกใต้เป็นสามเหลี่ยมอำนาจและทางตอนใต้และตะวันตกเข้าโจมตีโจโฉพร้อมกันไม่มีทางที่โจโฉจะชนะพวกเขาได้วิธีนี้เท่านั้นที่จะหยุดโจโฉได้และนั่นคือภารกิจของขงเบ้งจะหาทางจูงใจให้ซุนกวนมาเข้าข้างพวกเขาให้ได้ ตัดฉากมายังโจโฉเขาได้ตั้งค่ายเพื่อเตรียมความพร้อมบุกทางตอนใต้และตามล่าเล่าปี่จนมีแม่ทัพเรือทางตอนใต้เข้ามายอมจำนนต่อโจโฉแม่ทัพชัวมอและแม่ทัพเตี่ยวอุ่นแม่ทัพทั้งสองมาพร้อมกับขบวนเรือที่ใหญ่ที่สุดทางตอนใต้กำลังของโจโฉก็ยิ่งมากขึ้นไปอีกทัพเรือสามร้อยกองทั้งยังมีเรือรบใหญ่น้อยมากกว่า สองพัน ลำและนี่คือสารยอมจำนนของสองแม่ทัพนี่คือแผนที่ของง่อก๊กตอนใต้ที่สองแม่ทัพได้เขียนขึ้นมาเล่าปี่ได้พ่ายแพ้จากเมืองเซียงโกแต่หากเล่าปี่ไปเข้าร่วมกับซุนกวนที่อยู่ตอนใต้พวกโจโฉอาจจะต้องรับศึกหนักขึ้นไปอีกแต่โจโฉก็คิดว่านี่เป็นโอกาสที่เขาจะได้โจมตีตอนใต้ได้เหตุผลที่ซุนกวนได้เข้าร่วมกับกบฏเพราะโจโฉต้องการยึดตอนใต้มานานแล้วหากซุนกวนได้เข้ากับเล่าปี่จริงก็เท่ากับว่าโอบอุ้มขบฏกระด้างกระเดือดต่อราชสำนักเท่านี้ก็มีเหตุผลในการทำสงครามได้แล้วเล่าปี่ถึงเป็นลุงขององค์จักรพรรดิแต่ก็แค่คนทำรองเท้าล้มเหลวทั้งชีวิตส่วนซุนกวนที่ปกครองตอนใต้ก็แค่เด็กเมื่อวานซืนไม่เคยมีผลงานใดเมื่อเอาคนขี้แพ้มาจับมือกับคนขี้ขลาดเช่นนี้จะทำอะไรได้นั่นคือความมั่นใจของโจโฉที่จะสามารถจัดการทั้งเล่าปี่และซุนกวนได้ ตัดฉากมายังขงเบ้งเขาได้มาถึงตำหนักของซุนกวนแล้วโดยมีขุนนางของซุนกวงอย่างโลซกมาคอยดูแลเขา ทั้งคู่ได้เข้าเฝ้าซุนกวนซุนกวนจึงถามไปว่าที่เจ้ามาวันนี้เพื่อจะให้ข้าเข้าร่วมสงครามด้วยใช่ไหมแล้วทัพของโจโฉพวกมันมีมากเท่าไหร่ขงเบ้งจึงบอกไปว่ากองทัพอำมหิตทหารแปดแสนกำลังบุกทั้งทางบกและทางน้ำโจโฉไม่แค่จะเอาชนะเล่าปี่เท่านั้นแต่ต้องการพิชิตง่อก๊กอีกด้วยขงเบ้งจึงแนะนำให้ซุนกวนรีบเตรียมกองทัพก่อนที่มันจะสายเกินไปแต่พวกขุนนางของซุนกวนบางกลุ่มก็ไม่ต้องการทำสงครามกับโจโฉพวกมันมีมากไม่อาจที่จะชนะโจโฉไปได้พวกขุนนางเริ่มหวาดกลัวพวกเขาควรยอมจำนนนั่นคือคำแนะนำของพวกขุนนางพวกนี้ซุนกวนจึงอยากจะฟังแผนการรบที่ขงเบ้งคิดขึ้นมาแม้เล่าปี่จะเพิ่งพ่ายแพ้ไปแต่ฝ่ายเล่าปี่ยังมีกวนอูเตี่ยวหุยจูล่งและทัพเรือซึ่งมีทหารใต้บังคับบัญชาอย่างน้อยหนึ่งหมื่นนายหากว่ารวมกับแม่ทัพและกองทัพของง่อกกที่เก่งฉกาจทั้งสองฝ่ายจะแข็งแกร่งยิ่งขึ้นอีกหลายเท่าแม้โจโฉจะมีพลมากมายเพียงใดพวกเขาก็มีสิทธิ์ที่จะชนะได้กว่าครึ่งเป็นผู้ที่ยอมจำนนหาได้สวามิภักดิ์โจโฉไม่อีกทั้งทหารพวกนี้ต้องเดินทางวันละสามร้อยหลีเหน็ดเหนื่อยแสนสาหัสภาษิตว่าไหวหอกเก่าแม้ผ้าบางก็อาจแทงทะลุได้อีกทั้งคนทางเหนือไม่ได้คุ้นดินแดนทางตอนใต้ทั้งขาดประสบการณ์การเดินเรือเชื่อว่าทัพโจโฉในที่สุดก็จะพ่ายแพ้กลับไปแน่ซุนกวนได้ฟังความคิดของขงเบ้งก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นไปได้แต่เขาก็ขอคิดดูก่อนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญของบ้านเมืองเอามากๆขงเบ้งจึงต้องหาคนมาช่วยอีกแรงแม่ทัพที่ซุนกวนนับถือเป็นพี่ชายคนหนึ่งนั่นก็คือแม่ทัพจิวยี่แม่ทัพใหญ่ฝีมือดีที่สุดในตอนใต้ตอนนี้จิวยี่ได้ตั้งค่ายอยู่ผาแดงทั้งคู่จึงรีบเข้าไปหาจิวยี่จิวยี่ได้คุมกองทัพฝึกให้ตั้งแนวรบโดยมีแม่ทัพเหลียงคอยคุมทัพอีกทีทหารพวกนี้พวกเขาเคยเป็นกองโจรสลัดออกปล้นฆ่าไปทั่วแผ่นดินจนแม่ทัพใหญ่จิวยี่ได้ให้โอกาสเข้ามาเป็นทหารปกป้องเมืองทางตอนใต้พวกเขามีวินัยในการฝึกเข้มแข็งในการต่อสู้ ทัพของจิวยี่จะเป็นกำลังเสริมที่ดีเอามากๆในการเปิดศึกกับโจโฉแต่ขงเบ้งจะทำยังไงให้จิวยี่เข้ามาเป็นพวกให้ได้ และนี่คือภรรยาของจิวยี่เธอมีชื่อว่าเสี่ยวเกียวคนที่อยู่ข้างแม่ทัพคอยช่วยเหลือจิวยี่การตัดสินใจของจิวยี่ในครั้งนี้มันสำคัญเอามากๆแต่พลาดไปทางตอนใต้ต้องเป็นนรกบนดินแน่แต่เสี่ยวเกี้ยวภรรยาของเขาก็บอกว่าไม่มีใครที่จะต่อต้านโจโฉได้เท่าสามีของเธอจิวยี่ต้องร่วมสู้ศึกในครั้งนี้เพื่อปกป้องแผ่นดินของพวกเขาพวกเขาจะไม่ยอมเป็นเมืองขึ้นของใครต้องเป็นอิสระตลอดไป ตัดฉากมายังโจโฉผู้ที่เฝ้าดูรูปวาดของหญิงสาวคนหนึ่งโจโฉหลงไหลหญิงคนนี้เป็นอย่างมากและคนนี้นั่นก็คือเสี่ยวเกี้ยวภรรยาของแม่ทัพจิวยี่นั่นเองสมัยที่โจโฉเป็นหนุ่มพ่อของเสี่ยวเกี้ยวชื่นชมโจโฉมากโจโฉก็เห็นเสี่ยวเกี้ยวเพียงครั้งเดียวจนเกิดตกหลุมรักนางทันทีโจโฉไม่ได้สมหวังกับความรักตอนนี้เสี่ยวเกี้ยวได้แต่งงานกับแม่ทัพจิวยี่ไปแล้วเมื่อไหร่ที่โจโฉพิชิตง่อกกได้เสี่ยวเกี้ยวต้องเป็นภรรยาของโจโฉให้ได้นั่นคือสิ่งที่โจโฉต้องการ โจโฉออกมาคุยกับพวกแม่ทัพเรือรบของแม่ทัพสัวหมอยิ่งใหญ่แต่มีสิ่งหนึ่งที่โจโฉอยากรู้ของตอนใต้สิ่งที่เลวร้ายที่สุดคืออะไรสัวหมอจึงบอกว่าสิ่งเลวร้ายที่สุดในการออกรบนั่นก็คือสภาพอากาศฤดูนี้มีลมแรงไม่อาจจะคาดเดาอะไรได้และนั่นอาจจะเป็นปัญหาในการเดินเรือของพวกเขาแต่สัวหมอก็มีวิธีรับมือเรือพวกนี้กองทัพเรือของพวกเขายิ่งใหญ่อย่างมากมาพร้อมทหารราบอีกหลายหมื่นนายเคลื่อนพลตรงไปยังตอนใต้ ส่วนซุนกวนที่ตอนนี้กำลังครุ่นคิดเรื่องที่จะออกศึกกับเล่าปี่การตัดสินใจครั้งนี้สำคัญเป็นอย่างยิ่งและนี่คือน้องสาวของซุนกวนเธอมีชื่อว่าสางเสียงเธอต้องเข้ามาเตือนสติพี่ชายของตัวเองที่กำลังนั่งดูสารของโจโฉโจโฉได้ส่งสารมาขู่ซุนกวนโจโฉมีทัพบกและทัพเรือกำลังแปดแสนนายซุนกวนอายุยังน้อยแต่ก็ไม่เคยทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันตอนที่พ่อของซุนกวนอายุได้สิบเก้าท่านเป็นที่รู้จักในนามของพยัคฆ์แดนใต้ถัดมาพี่ชายของซุนกวนอายุยี่สิบหกปีก็พิชิตแดนใต้ได้ทั้งหมดซุนกวนในตอนนี้ยี่สิบหกปีแล้วแต่หาได้ทำอะไรได้สำเร็จข้าคงไม่อาจเทียบเท่ากับบรรดาอ๋องคนก่อนหน้าข้าได้ไม่ว่าจะพยายามสักเท่าไหร่พวกราชครูเท่าเองต่างก็บอกว่าข้าไร้ประโยชน์นั่นทำให้ซุนกวนไม่มั่นใจในตัวเองในการตัดสินใจเรื่องใหญ่แบบนี้จนแม่ทัพใหญ่จิวยี่เข้ามาหาซุนกวนซุนกวนนับถือจิวยี่เหมือนกับพี่ชายคนหนึ่งซุนกวนเคารพเขาเป็นอย่างมากจิวยี่เขามีคำตอบในใจแล้วว่าจะเข้าร่วมรบกับเล่าปี่แต่ทุกอย่างก็ต้องมาจากการตัดสินใจของซุนกวนผู้ปกครองเมืองแห่งนี้จิวยี่จึงอยากให้ลองคิดดูให้ดีไต่ตองให้ถี่ถ้วนจิวยี่จึงพาซุนกวนออกไปล่าเสือสัตว์เจ้าป่าที่เปรียบเสมือนกับโจโฉที่ต้องการฆ่าพวกเขาทุกเมื่อและในการล่าครั้งนี้ซุนกวนก็ได้รู้ว่าสัตว์ที่ดุร้ายถึงเราจะยอมจำนนต่อมันสุดท้ายมันก็จะฆ่าเราอยู่ดีเพราะพวกมันคือนักล่านั่นเองแต่ถ้าต้องการรอดชีวิตก็ต้องมีทางเดียวนั่นก็คือต้องต่อสู้กับมันถึงมันอาจจะแพ้หรือชนะก็ตามและนั่นคือคำตอบของซุนกวนเขาตัดสินใจจะรบกับโจโฉและได้แต่งตั้งจิวยี่เป็นแม่ทัพใหญ่เทียนเทาเป็นรองแม่ทัพและโลโซกเป็นที่ปรึกษาทัพพวกเขาจะเป็นพันธมิตรกับเล่าปี่เพื่อยับยั้งโจโฉ ทั้งสองกองทัพได้เข้าร่วมกันแม่ทัพจิวยี่ได้เข้าไปเจอกับเล่าปี่แม่ทัพจิวยี่มีทหารสามหมื่นนายเตรียมพร้อมรบแต่แค่นี้มันคงไม่พอที่จะต่อกรกับทัพโจโฉที่มีมากถึงแสนนายแต่จิวยี่เขากลับไม่คิดอย่างนั้นถึงพวกเราจะมีกำลังที่น้อยกว่าโจโฉแต่พวกเราก็ล้วนมีแต่ขุนพลฝีมือดีทั้งนั้นกวนอูเตียวหุยจูลงทั้งสามคือยอดนักรบและถ้าทำให้ทหารมีขวัญกำลังใจในการต่อสู้มากขึ้นและการวางแผนรบที่ยอดเยี่ยมยังไงพวกเขาก็ไม่มีทางแพ้โจโฉได้แน่ส่วนทางด้านโจโฉมีคนของซุนกวนส่งสารมาให้และนี่คือคำตอบของซุนกวนมันคือกระดาษว่างเปล่านั่นก็แปลได้ว่าซุนกวนคิดจะสู้จึงไม่จำเป็นต้องเสียเวลาในการเขียนคำตอบโจโฉจึงสั่งให้ตัดหัวขุนนางของซุนกวนทิ้งไม่สนใจใครโจโฉยังสงสัยว่าแล้วใครจะบัญชาการกองทัพของซุนกวนได้แม่ทัพสัวมอจึงบอกว่าสัวมอเคยสู้รบกับจิวยี่นับเป็นเวลานานแล้วที่จิวยี่เป็นศัตรูซึ่งแข็งแกร่งที่สุดของเราเขาเล่นดนตรีได้เก่งจริงแต่บัญชาการกองทัพเรือได้เก่งกว่าทัพของสัวมอสูญเสียพวกเขาไปก็มากขออย่าได้ประมาทเขาเด็ดขาดและยังมีอีกคนที่เราไม่ควรประมาทนั่นก็คือขงเบ้งนักวางแผนรบที่ไม่อาจจะมีใครเทียบเคียงได้แต่โจโฉก็รู้สึกมั่นใจตัวเองเป็นอย่างมากกองทัพนับหมื่นจะมาสู้รบกับกองทัพนับแสนได้ยังไงและหัวขุนนางของซุนกวนก็ถูกส่งกลับไปหาซุนกวนนั่นคือการประกาศสงครามอย่างสมบูรณ์แบบพวกเขาจึงต้องรีบวางแผนรบอีกไม่นานโจโฉต้องบุกพวกเขาแน่จิวยี่เล่าให้ฟังว่าเมื่อเขาไปทำศึกที่กวนต่อโจโฉตัดจมูกเฉลยสงครามนับพันๆคนจากนั้นเอาใส่กล่องแล้วส่งกลับคืนไปทำลายขวัญของฝ่ายปรปักษ์ได้อย่างบัดดลวันนี้โจโฉได้ตัดหัวคนของเราไปหนึ่งคนเพื่อทำลายขวัญกำลังใจของเราเช่นกันแต่ชาวง่อกกไม่ใช่คนขาดเราไม่เกรงกลัวจะตอบโต้โจโฉทุกวิถีทางตอนนี้พวกเขาจึงต้องรีบฝึกทัพทั้งทัพของเล่าปี่และทัพของจิวยี่ให้เป็นหนึ่งเดียวกันให้ได้ โจโฉก็เริ่มวางแผนรบจิวยี่ชอบรบทางน้ำเขาจึงมอบหมายให้แม่ทัพเตียวหมอและแม่ทัพเตียวอุ่นบัญชาการเรือรบมุ่งลงใต้จิวยี่ก็อ่านเกมของโจโฉได้โจโฉต้องใช้แม่ทัพซัวมอและแม่ทัพเตียวอุ่นบัญชาการทัพเรือแน่พวกมันจะนำทัพเรือที่แข็งแกร่งมากระแสน้ำและแรงลมจะช่วยให้พวกมันได้เปรียบพวกเขาจะเดินเรือในคืนนี้จิวยี่คิดว่าโจโฉต้องเดินทัพในคืนนี้แน่นอนโจโฉจะใช้พวกทัพเชลยไว้ด้านหน้าส่วนทัพของตัวเองจะเป็นแนวหลังโจโฉได้สั่งให้แม่ทัพโจฮอและแม่ทัพเตียวเลี้ยวให้ทั้งคู่นำทัพเรือเพื่อสมทบกับทัพของซัวมอส่วนแม่ทัพหัวตุ้นและแม่ทัพบุญเทงนำทัพหมาไปทางตะวันตกไปคอยคุ้มกันทัพเรืออย่าให้เพียงพล้ำเสียที่ด้วยเด็ดขาดจิวยี่คิดว่าเป้าหมายของพวกมันนั่นก็คือผาแดงตรงนี้นี่เองขงเบงจึงแนะนำไปว่าจะชนะศึกได้ก็ต้องมีการวางแนวรบที่ดีขงเบงมีข้อเสนอนั่นคือกระบวนแปดทิศถึงมันจะล้าสมัยแต่ถ้าใช้อย่างเหมาะสมมันก็จะให้ผลดีเป็นเลิศแน่แต่เตียวหุยก็มองว่ากระบวนแปดทิศนั้นมันต้องใช้กับการสู้ทางบกไม่สามารถสู้ในน้ำได้ทำให้ขงเบงและจิวยี่เริ่มคิดเหมือนกับเตียวหุยโจโฉถนัดการรบทางบกถ้าอย่างนั้นก็ตัดกำลังพวกมันทางบกจะทำให้โจโฉไม่สามารถบัญชาการทางบกได้เหลือก็แค่ทางเรือที่มีแม่ทัพซัวมอและแม่ทัพเตียวอุ่นที่เก่งในการศึกทางเรือนั้นอาจจะเป็นผลดีกับพวกเขาก็ได้ และโจโฉก็คิดอย่างนั้น โจโฉได้สั่งให้แม่ทัพซัวมอแบ่งเบนความสนใจพวกมัน ให้แม่ทัพหัวตุนและแม่ทัพบุญเทงนำกำลังม้า สองพัน นายไปทางบก แล้วจับตัวพวกมันตอนที่พวกมันสนใจทัพเรือของแม่ทัพซัวมอ จิวยี่และขงเบงเริ่มคิดได้ว่าโจโฉถนัดการคุมทัพทางบก นั่นคือสิ่งที่โจโฉต้องสั่งการให้โจมตีทางบกอย่างแน่นอน จนวันต่อมากองทัพทางบกของโจโฉได้นำทัพโดยแม่ทัพหัวตุนและแม่ทัพบุญเทงเคลื่อนทัพผู้ล้อมโจมตีพวกเล่าปี่และจิวยี่แต่ระหว่างทางนั้นก็ได้เจอกับสางเสียงน้องสาวของซุนกวนยิงธนูเข้าจัดการพวกทหารเพื่อหลอกล่อให้พวกมันติดกับแม่ทัพทั้งสองคิดว่าเป็นแค่หญิงว่าอาจจะมาสู้กองทัพพวกเขาได้แม่ทัพทั้งสองจึงสั่งไล่ตามเธอไป และนั่นคือกับดักจิวยี่ได้สั่งให้ทหารตั้งกระบวนแปดทิศรอพวกเขาไว้หมดแล้วจนทัพของหัวตุนเข้าไปในกระบวนแปดทิศปิดกั้นพวกมันไม่ให้ออกไปไหนจิวยี่สั่งให้จัดแนวแบ่งพวกมันออกเป็นหลายๆกลุ่มแล้วค่อยๆฆ่าพวกมันไปทีละกลุ่มทัพจิวยี่เริ่มโจมตีฆ่าทหารพวกมันแม่ทัพหัวตุนก็พยายามฝ่าทหารของจิวยี่ออกมาให้ได้จิวยี่ยังสั่งให้นักรบอย่างแม่ทัพเหลียงไปจัดการพวกทหารการใช้อาวุธของแม่ทัพอย่างเก่งกาจและสามารถจัดการพวกมันได้และขุนพลคนที่สองที่ส่งเข้ามาในสนามรบนั่นก็คือกวนอูคนนี้คือสุดยอดนักรบผู้ยิ่งใหญ่ของเล่าปี่ และคนต่อไปนั่นก็คือจูลงขุนพลอีกคนของเล่าปี่เก่งในการใช้หอกและอีกคนก็คือเตี่ยวหุยขุนพลที่บ้าพลังล้มได้แม้กระทั่งม้า พวกเขาคือสุดยอดขุนพลเมื่อรวมตัวกันไม่มีใครหยุดพวกเขาได้จิวยี่จึงรีบสั่งการให้จัดการทหารบนหลังม้าฆ่าพวกมันให้หมดแม่ทัพหัวตุนดูแล้วว่าทัพของตัวเองก็ฝ่าออกไปได้ยากเขาจึงสั่งให้ตั้งขบวนโล่ปกป้องการบุกโจมตีขบวนโล่นี้กลับได้ผลทหารของจิวยี่ไม่สามารถฝ่าโล่นี้ไปได้ขงเบงจึงสั่งให้ทลายโล่นี้ทิ้งซะขบวนโล่ของแม่ทัพหัวตุนก็ถูกทำลายไปเขาไม่มีทางเลือกจึงสั่งให้ทหารทุกคนสู้จนตัวตายจิวยี่ถึงเวลาลงสนามรบแล้วจูลงที่กำลังจะถูกยิงด้วยธนูจิวยี่จึงเข้าไปรับลูกธนูแทนแต่บาดแผลแค่นี้ก็ไม่อาจทำอะไรเขาได้จิวยี่เขาจัดการฆ่าพวกมัน แม่ทัพเหลียงได้เผชิญหน้ากับแม่ทัพหัวตุนและเขาก็สามารถชนะแม่ทัพหัวตุนไปได้พวกจิวยี่เป็นฝ่ายชนะในศึกครั้งนี้จิวยี่จึงสั่งให้แม่ทัพหัวตุนกลับไปบอกกับโจโฉถึงความพ่ายแพ้ในครั้งนี้หลังจากชนะศึกครั้งนี้แต่ก็ยังมีศึกอีกยิ่งใหญ่รอพวกเขาอยู่นั่นก็คือศึกทางเรือนั่นเองที่ตอนนี้ทัพเรือของโจโฉมาถึงผาแดงแล้วโจโฉได้ข่าวว่าทัพบกของตัวเองพ่ายแพ้ไปแต่เขาก็ไม่สนใจอะไรมากนักที่เขาส่งไปนั้นคือการประเมินฝีมือของศัตรูเท่านั้นศึกของจริงมันยังไม่เกิดขึ้นแต่อีกไม่นานมันจะเกิดขึ้นแน่ โจโฉเห็นผาแดงตรงหน้าแต่เขาก็ยังไม่ต้องการบุกในตอนนี้ทหารทุกคนยังมีอาการเหนื่อยล้าจากการนั่งเรือมานานหลายวันควรเตรียมทัพให้พร้อมแล้วค่อยบุกโจมตีเต็มกำลังโจโฉจึงสั่งให้ตั้งค่ายตรงข้ามผาแดงให้พวกเล่าปี่ได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพวกเขา พวกจิวยี่ได้เห็นทัพเรือที่อยู่ตรงหน้ามันยิ่งใหญ่เอามากๆถ้าบุกจริงๆพวกเขาไม่มีทางสู้พวกมันได้แน่แต่พวกจิวยี่ก็คงยอมแพ้ในตอนนี้ไม่ได้แล้วตอนนี้ขวัญกำลังใจของทหารมีอยู่เต็มเปี่ยมแค่วางแผนรบที่ดีก็สามารถจัดการพวกโจโฉได้แล้วขงเบงได้นั่งมองกองทัพของโจโฉที่อยู่ตรงหน้ามาสองวันแล้วเขากำลังวางแผนรบเพื่อจะทำลายเรือพวกนี้ได้ยังไงโจโฉไม่เคยออกทัพเรือการที่จะข้ามแม่น้ำมาเขาต้องพึ่งซัวมอและเตี่ยวอุ่นคนทั้งคู่เป็นชาวใต้รู้จักโขดหินทุกจุดรู้ทางกระแสน้ำในแม่น้ำหากกำจัดพวกเขาได้ทัพเรือกว่าครึ่งของโจโฉจะเป็นอัมพาตและนั่นคือแผนการของพวกเขากำจัดผู้คุมเรืออย่างซัวมอและเตี่ยวอุ่นและพวกเขาก็จะได้เปรียบในศึกครั้งนี้ทัพเรือของโจโฉมีมากมายหลายพันลำจัดทัพเตรียมพร้อมออกรบและศึกผาแดงครั้งนี้โจโฉก็มั่นใจว่าจะชนะและเข้ายึดตอนใต้ได้อย่างแน่นอนโจโฉจะชนะศึกครั้งนี้ได้จริงไหมแล้วกลยุทธ์ของขงเบงจะเป็นอย่างไรเพื่อจะชนะโจโฉที่มีทหารมากมายขนาดนี้โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับหนังเรื่องโจโฉแตกทัพเรือหนังในปี สองพันแปด ครับ สำหรับใครที่ชอบผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม Mr.K สตูดิโอ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ